สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ที่ 3 ธันวาคม 2566 นะครับ อันที่ 15 นะครับ สถานีกรุงเทพนะครับ
ค่ะสัมภาระผู้โดยสารเดินทางโดยสารไปรับขบวนรถด่วนที่ 997 กรุงเทพปลายทางสถานีเวียงเพื่อความยาว6 นาที โดยสารเสร็จเรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระและ
โอ้โห คึกคักนะครับ ตอนนี้เดือนธันวาคมนะครับ
ค่ะ
เดือนแห่งการท่องเที่ยวมาแล้วนะครับนี่ ขบวนที่ 921 นะครับ เขื่อนป่าสัก วันนี้ผมตื่นแต่เช้าเลยนะครับ มาถ่ายขบวน แรกของเดือนธันวาคมนะครับ ได้วชส สีใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไป หน้าขบวนนะครับ ดูรถจักรวันนี้นะครับ นี่เป็นตู้ เลสโตรองนะครับ ตู้ปรับอากาศนะครับ นี่คือบจกพ111นะครับ อยู่กันที่ 8 เลย โอ้โห นี่เป็น JR West นะครับ คันที่3
โปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถนำเที่ยวที่ 921 เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เที่ยวเวลา 6 นาฬิกากรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 3ขณะได้รับขบวนรถออกจากสถานีกรุงเทพแล้วขอบคุณค่ะโปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถนำเที่ยวที่ 921 เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เที่ยวเวลา 6 นาฬิกากรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลา
วันนี้ได้ น้องใหม่ของ การรถไฟนะครับ คือ SY หมายเลข5250นะครับ ทำขบวนที่921ไปเขื่อนป่าสักนะครับ ในเวลาออกแล้วนะครับ 6 นาฬิกา ตรงเวลานะครับ มี JR West นั่งปรับอากาศชั้นที่2ด้วยนะครับ มีตู้เสบียงนะครับ โอ้ออกจากกรุงเทพกันเยอะเลยนะครับผู้โดยสารนักท่องเที่ยว พ่วงท้ายด้วยบจพ บอีกนะครับ จำนวน2คันนะครับ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ และพบกันใหม่สวัสดีครับ